เครดิต พัน รับได้ทุกคนที่ บี เค เค เก้าเก้าเก้า ง่ายๆ แอดไลน์ at บี เค เค เก้าเก้าเก้า ที เอช คลิกลิงก์ได้เลย
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวเชลซีเราเริ่มต้นกันที่โคตรดีเจมยกลูกากูขยี้สภาพจิตใจแนวรับปืนใหญ่เละเทะลีเจมส์ครับแบ็คขวาวันดีคิกของเชลซีออกลงยกย่องโรเมลูลูกากูดาวยิงเจ้าของค่าตัว เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ว่าระเบิดฟอร์มเทพขยี้สภาพจิตใจกองหลังอาร์เซนอลซะจนไม่เหลือชิ้นดีในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์โดยสำหรับโรเมลูลูกากูนะครับผมยอมรับเลยนะครับว่าเขาเป็นการเสริมทัพที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับเชลซีและการมีสไตรเกอร์ที่โดดเด่นที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอย่างนี้สำคัญมากต่อการลุ้นความสำเร็จของเราลีเจมส์กล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นเขาเพิ่งเดินทางมาสมทบกับพวกเราไม่นานแต่ในเกมชนะอาร์เซนอลเขาก็แสดงเห็นแล้วว่าเขาเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมากแค่ไหนและไม่จำเป็นต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรมากมายเลยด้วยซ้ำทุกจังหวะการโจมตีของลูกากูเปี่ยมไปด้วยพละกำลังอันมหาศาลคุณภาพระดับสูงที่ยากจะต้านทานอยู่และเมื่อมีโอกาสมาถึงก็พร้อมเปลี่ยนเป็นประตูได้ในชั่วพริบตานอกจากจะฉีกแนวรับฝ่ายตรงข้ามจนขาดวิ่นไปแล้วเขายังทำลายความมั่นใจของกองหลังอาร์เซนอลทุกคนจนแหลกลานไม่เหลือชิ้นดีอีกด้วยนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ช่วยให้พวกเราเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเอาจริงๆผมคิดว่าเราคงหาสไตรเกอร์แบบลูกากูไม่ได้อีกแล้วบนโลกใบนี้ด้วยคุณภาพฝีเท้าด้วยพลังงานอันล้นเหลือด้วยความแข็งแกร่งเขาจะทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามหวาดกลัวจนสิ้นหวังเลยทีเดียว อตาลันตาตกลงเชลซีเรื่องการคว้าตัวสปาคอตตาอตาลันตานะครับตกลงคว้าตัวเดวิเดสปาคอตตาแบ็คขวาชาวอิตาเลียนของเชลซีได้แล้วกำลังที่จะย้ายไปเล่นในศึกกัลโชเซเรียอาด้วยสัญญาถาวรจานปิเอโร กาสเปรินีเทรนเนอร์ของอตาลันตาประสบปัญหาตำแหน่งแบ็คขวาทำให้สโมสรต้องเดินหน้าควานหานักเตะใหม่มาเสริมทัพและสกายสปอร์ตอิตาเลียนรายงานมาว่าสามารถตกลงค่าตัวกับสปาคอสตากับเชลซีได้เป็นที่รู้เลยแล้วแต่ไม่มีการเปิดเผยเรื่องรายละเอียดสปาคอสตานะครับยังคงเป็นส่วนเกินของเชลซีในยุคของเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลนะครับหลังจากสองฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถูกปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับโรม่าและเจนัวแม้แบ็คขวาในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับกลับมาร่วมซ้อมช่วงปรีซีซั่นกับทีมแต่ก็ยังไม่มีชื่อใน matchday ที่สองของเกมแรกของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้อตาลันตาก็มีข่าวว่าติดต่อกับเอซีมิลานเพื่อขอดึงตัวอินเลียสคันติกลับรังเหมือนกันนะครับขณะที่สปาโกต้าก็มีแนวโน้มจะไปเล่นกับฟิออเรนติน่าด้วยสัญญายืมตัวอย่างไรก็ตามเมื่อมีข้อเสนอขอซื้อขาดเข้ามาเชลซีจึงยินดีและตอบรับข้อเสนอนั้นนะครับ เชลซีอยากได้ตัวดีแคนไรซ์รายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับเชลซียังคงให้ความสนใจดีแคนไรซ์กองกลางจากเวสต์แฮมโดยข่าวล่าสุดระบุว่ามิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับขุนค้อนซึ่งเดอะบลูก็ได้แสดงความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับโดยดีแคนไรซ์นะครับเหลือสัญญาสามปีกับขุนค้อนโดยมีปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการตัวเขาจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในศึกพรีเมียร์ลีกแม้จะยังคงมุ่งมั่นกับเวสต์แฮมและตั้งใจที่จะทุ่มเทเต็มร้อยเพื่อสโมสรโดยดีแคนไรซ์ก็ต้องการ ท้าทายในการแย่งแชมป์และลงทำการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน โดย Manchester United และ chelsea นะครับประทับใจฝีเท้าของดีแคนไรซ์แต่ทั้งสองสโมสรยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพราะเวสต์แฮมตั้งราคาขายนักเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีไว้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ดีแคนไรซ์มีบทบาทสำคัญกับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งปีนี้เขาก็จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ นี่คือสรุปข่าว chelsea นะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ